สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงมนทินีแสงเทียน แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน EMS Fellow Department of Emergency Medicine Medical College of Wisconsin วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงการคัดแยกในกรณีอุบัติภัยหมู่ด้วยวิธีการ SALT Triage ค่ะ วิธีการ SALT Triage นี้ก็ได้รับการพัฒนามาจากดร. Brook Lerner นะคะซึ่งท่านเองก็ได้กรุณาอนุญาตให้ใช้สื่อการสอนนี้ค่ะ จุดประสงค์นะคะเพื่อให้เข้าใจวิธีการคัดแยกแบบ SALT Triage แล้วก็ให้ได้ฝึกการทำ SALT Triage ค่ะ สามารถเข้าไปทำ pre-test แล้วก็ post-test ได้นะคะ ตามลิงก์ที่ได้ให้ไว้ Triage เองมาจากภาษาฝรั่งเศส ซึ่งแปลว่าแบ่งประเภท การทำ Triage กรณีอุบัติภัยหมู่จะมีความแตกต่างจากการทำ Triage หรือว่าการคัดแยกที่เราเห็นบ่อยๆ อย่างที่หน้าห้องฉุกเฉิน เนื่องจากว่ากรณีอุบัติภัยหมู่นี้ทรัพยากรจะมีจำกัด แต่ว่ามีผู้ต้องการความช่วยเหลือปริมาณมาก แปลว่าย่อมต้องมีบางคนที่ได้รับการช่วยเหลือเป็นคนสุดท้าย แต่จุดประสงค์ของการ Triage กรณีอุบัติภัยหมู่นี้เองเนี่ยนะคะ ก็มีจุดประสงค์เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างดีที่สุด แล้วก็มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้นั่นเอง ภาพนี้เป็นภาพที่เราเห็นบ่อยๆที่เวลาเราซ้อมแผน จะเห็นว่ามีคนไข้เนี่ยมีเรียงเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเหตุการณ์จริงโอกาสจะเกิดภาพแบบนี้เป็นไปได้ค่อนข้างยากเพราะว่าเราจะไม่มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่มีของมาพร้อมเพรียงหรือว่าทันเวลาอย่างที่เห็นนะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ Virginia Technical College ก็จะเห็นว่าทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ประสบภัยเนี่ยต่างก็ต้องรีบออกมาจากตัวอาคารให้ได้เร็วที่สุด เนื่องจากว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ยังมีความไม่ปลอดภัยอยู่นั่นเองค่ะ เหตุการณ์ตึกถล่มทางตะวันออกกลางนะคะ จะเห็นว่าไม่ได้มีการบริหารจัดการของการทำ Mass Casualty Triage ที่ซีนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของการอุบัติภัยหมู่ที่เป็นวงกว้าง จะเห็นว่ามีทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็มีผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตเนี่ยกระจายอยู่เป็นวงกว้าง อาจจะมีความสับสนในการทำงาน นอกจากนี้แล้วเนี่ยความช่วยเหลืออาจจะเข้าไปถึงผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้ยาก ประวัติศาสตร์ของการคัดแยกเนี่ยมีมาในตั้งแต่สมัยนโปเลียนนะคะ โดยดร.โดมินิก ชองลาเร่หลังจากนั้น 200 ปีต่อมาเนี่ยก็มีการพัฒนาของระบบ EMS System มากมาย แล้วก็มีเครื่องมือในการคัดแยกหลายรูปแบบด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่มีมาตรฐานการคัดแยกผู้ป่วยกรณีอุบัติภัยหมู่ให้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์จริง มีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานมาทำงานร่วมกัน แต่อาจจะมีวิธีการคัดแยกต่างกันทำให้เกิดความสับสนได้ ยกตัวอย่างเช่น กรณีผู้ป่วยสีเหลืองเหมือนกันเนี่ยอาจจะความจำกัดความต่างกันก็ได้ทำให้มีความสับสน ดังนั้นนะคะ ก็ วิธีการคัดแยกแบบ SALT Triage เนี่ยก็ได้รับการพัฒนาขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนจาก CDC นอกจากนี้ก็ยังเป็นการพัฒนาบนพื้นฐานของ best evidence ที่มีอยู่ SALT Triage มาจากคำว่า sort หรือว่าคัดแยก assess ประเมิน L เนี่ยมาจาก life saving intervention หรือว่าการทำหัตถการช่วยชีวิต T มาจาก treatment transport คือการรักษาแล้วก็เคลื่อนย้าย SALT Triage เองนี้นะคะ ปัจจุบันก็ได้รับการรับรองจากหลายสมาคมหลายหน่วยงานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสมาคมแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน สมาคมแพทย์ EMS หรือว่าศัลยแพทย์ นอกจากนี้ก็กำลังจะ มาเป็น National Triage ในกรณี Mass Casualty ของประเทศอเมริกาด้วยค่ะ ภาพนี้เป็นแผนภาพที่แสดงถึงภาพรวมของการทำ SALT Mass Casualty Triage นะคะ ก็จะเห็นว่าแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 คือการทำ global sorting ก็จะเป็นการคัดแยกคร่าวๆ ต่อมาก็จะเป็นการทำ individual assessment คือการประเมินรายบุคคล ต่อไปก็จะกล่าวถึงในแต่ละส่วนให้ละเอียดขึ้นนะคะ ในส่วนของการทำ global sorting เองเนี่ยขั้นแรกเราก็ต้องการแยกผู้ป่วยที่ยังอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ โดยเราจะใช้เสียง ถ้ามีลำโพงหรือมีเครื่องขยายเสียงเนี่ยก็จะช่วยได้มาก ก็จะประกาศว่าคนไหนก็ตามที่ได้ยินเสียงนี้ถ้าเดินได้ให้เดินไปตำแหน่งที่เราจัดไว้เราจะช่วยคุณ วิธีการนี้จะสามารถแยกผู้ป่วยที่เดินได้ รับฟังได้ คนไข้สามารถเข้าใจคำพูดของเราได้เนี่ย แปลว่า น่าจะได้รับการประเมินเป็นรายสุดท้ายได้ คือยังน่าจะยังรอได้อยู่นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราแยกผู้ป่วยที่เดินได้ออกไปแล้วเนี่ย เราก็จะประกาศต่อว่า หากใครต้องการความช่วยเหลือให้โบกมือ หรือว่าโบกขา เราจะประกาศแบบนี้เพื่อเราต้องการแยกผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินได้ แต่ว่าคนไข้เนี่ยยังตอบสนองได้ ยังฟังเราเข้าใจอยู่ แล้วก็สามารถ รับทราบแล้วก็โบกมือขอความช่วยเหลือได้เนี่ย กลุ่มนี้แปลว่าเราจะเข้าไปประเมินเขาเป็นกลุ่มที่2นั่นเองนะคะ เมื่อถึงตรงนี้แล้วหลังจากเราประกาศให้ผู้ป่วยเดินได้เดินออกไปแล้ว ประกาศให้ผู้ป่วยที่พอเคลื่อนไหวได้ โบกมือบอกเราแล้วเนี่ย กลุ่มที่เหลืออยู่ก็คือกลุ่มที่ไม่ขยับนั่นเอง กลุ่มที่ไม่ขยับเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นกลุ่มที่เราจะไปประเมินเป็นกลุ่มแรก เพราะแปลว่าผู้ป่วยเนี่ยน่าจะอยู่ในภาวะที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิต หรือว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนก่อนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราแยกผู้ป่วยออกเป็น 3 กลุ่มได้แล้วเนี่ย เราก็จะทำการประเมินหรือว่า individual assessment นั่นเอง กลุ่มที่เราจะไปประเมินก่อนก็คือ กลุ่มที่ไม่ขยับนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ สิ่งที่เราจะเข้าไปทำก็คือการทำ life saving intervention แล้วก็การ categorization หรือว่าการคัดแยกค่ะ การทำ life saving intervention นะคะ หรือว่าการทำหัตถการช่วยชีวิต สิ่งที่เราจะทำในขั้นตอนนี้ก็คือว่าการห้ามเลือด เช่นการทำ tourniquet การใช้สายรัดนี่นะคะ เพื่อห้ามเลือดที่ออกมาปริมาณมาก ต่อมาสิ่งที่จะทำก็คือว่าถ้าคนไข้ไม่หายใจ เราก็จะช่วยทำการเปิดทางเดินหายใจ การเปิดทางเดินหายใจนี้ก็ทำเพียงแค่ ทำ head tilt chin lift นะคะ หรือว่าทำ jaw thrust maneuver ไม่ถึงกับขนาดต้องไปใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ แต่ว่าเราอาจจะถ้าเรามีอุปกรณ์อย่างอื่นติดอยู่ อย่างเช่น การมี oropharyngeal airway เนี่ยก็อาจจะใส่ได้ กรณีเป็นเด็กเนี่ยถ้าเปิดทางเดินหายใจแล้วยังไม่หายใจ เราอาจจะพิจารณาช่วยหายใจได้ 2 ครั้งนะคะ ต่อมาก็คือกรณีที่เกิด tension pneumothorax สามารถพิจารณาทำ needle thoracostomy ได้เพื่อระบายลมออกจากช่องปอดฉุกเฉิน หรือว่ากรณีผู้ป่วยที่ได้รับสารพิษ แล้วเรามี auto injection อยู่ก็สามารถให้ยาได้ ทั้งหมดนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ช่วยเหลือ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ในการช่วยเหลือเนี่ยต้องมีพร้อมอยู่ณขณะนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาประเมินในส่วนของที่ categorization คือแบ่งผู้ป่วยออกมาเป็น 5 กลุ่มด้วยกัน ตรงนี้นะคะก็จะสามารถแบ่งผู้ป่วยออกมาเป็นกลุ่มที่เสียชีวิต กลุ่มที่คาดว่าจะเสียชีวิต กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉิน กลุ่มที่รอได้ แล้วก็กลุ่มที่บาดเจ็บเล็กน้อย จะเห็นว่าสีที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือ expectant สีเทาเนี่ยนะคะ คือกลุ่มที่คาดว่าจะเสียชีวิต เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดในแต่ละส่วนต่อไปค่ะ กรณีที่ผู้ป่วยไม่หายใจนะคะ แม้จะช่วยเปิดทางเดินหายใจแล้วก็ตาม ในเด็กเนี่ยอย่าลืมว่าให้เราพิจารณาช่วยหายใจก่อน 2 ครั้ง ถ้ายังไม่หายใจอยู่ ก็ให้ติดป้ายเสียชีวิต การติดป้ายเสียชีวิตเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อจะได้ไม่ต้องคัดแยกซ้ำซ้อน แล้วก็กลุ่มที่เสียชีวิตนี้นะคะ เราถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรเคลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิต นอกจากว่าจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายเพื่อเปิดทางให้เข้าไปช่วยผู้ป่วยคนอื่น ทั้งนี้นะคะเพื่อป้องกันการทำลายหลักฐาน แต่ถ้าผู้ป่วยยังหายใจอยู่หลังจากที่เราช่วยเปิดทางเดินหายใจเนี่ยนะคะ แล้วก็เข้าไปประเมินต่อไปกลุ่มนี้เนี่ยก็มาดูว่าเป็นกลุ่ม immediate หรือว่ากลุ่มฉุกเฉินหรือเปล่า ซึ่งกลุ่มฉุกเฉินเนี่ยนะคะก็คือกลุ่มที่ได้รับการบาดเจ็บรุนแรง มีภาวะฉุกเฉินที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิต แต่ว่ามีโอกาสรอดสูงหากได้รับการช่วยเหลือ เช่น คนไข้ที่มีภาวะ tension pneumothorax ผู้ป่วยที่ได้รับสารพิษที่มีผลต่อระบบประสาท มีภาวะดังข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้ คือ ไม่มีชีพจรที่ระยาง มีภาวะหายใจลำบาก มีภาวะเลือดออกที่ยังควบคุมไม่ได้ ผู้ป่วยที่ทำตามสั่งไม่ได้ แต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยควรจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีโอกาสรอดชีวิตสูงหากได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยสิ่งที่จะแยกกับกลุ่มที่เป็นกลุ่ม expectant หรือว่ากลุ่มที่คาดว่าจะเสียชีวิตก็คือว่ากลุ่มที่คาดว่าจะเสียชีวิตเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีโอกาสรอดต่ำแม้ว่าจะได้รับตามความช่วยเหลือตามทรัพยากรที่มีอยู่ก็ตาม กลุ่มนี้นะคะก็จะไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยเสียชีวิตแล้ว แต่ว่า หมายถึงผู้ป่วยที่บาดเจ็บรุนแรงที่ มีความบาดเจ็บรุนแรงมากแต่และมีอัตราการรอดชีวิตต่ำแม้ว่าจะได้รับการดูแลรักษาอย่างเต็มที่ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วย 90% burn นะคะ คือผู้ป่วยที่มีไฟไหม้ทางร่างกายเลยเนี่ยถึง 90% กลุ่มนี้เนี่ยแม้จะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่ก็จะมีโอกาสรอดชีวิตต่ำ หรือว่าผู้ป่วยที่บาดเจ็บรุนแรง อาจจะได้รับบาดเจ็บจน มีบาดเจ็บหลายแห่ง เห็นเนื้อสมองออกมา แต่ว่าดูคือพูดง่ายๆคือดูแล้วว่าต่อไปเนี่ยไม่รอดแน่ๆ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตาย กลุ่มนี้ก็จะกลุ่มที่เราเรียกว่า expectant จุดประสงค์ของการแยกผู้ป่วยกลุ่มนี้มาเนี่ยเพื่อมีประโยชน์ในการบริหารจัดการทรัพยากร แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ เราก็จะให้รับได้การช่วยเหลือ ตามความเหมาะสม ค่ะ ตามสถานการณ์ด้วยนะคะ จะเห็นว่ากลุ่มที่ ลงมาเนี่ยคืออาการเนี่ยจะคล้ายๆกันหมด ไม่ว่าจะเป็น immediate หรือว่าเป็น expectant แต่ว่าอยู่ที่ว่าต่างกันที่ว่าอาการเนี่ยกลุ่มที่ถ้าช่วยแล้วน่าจะรอดก็เป็นกลุ่มฉุกเฉิน กลุ่มที่ต่อให้ช่วยก็ไม่น่าจะรอดก็คือกลุ่ม expectant หรือที่ว่าคาดว่าจะเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในกลุ่มผู้ป่วยที่เรียกว่ารอได้หรือกลุ่ม delay เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น serious injury คือต้องการการรักษาแต่ว่าสามารถรอได้อยู่โดยที่ไม่ทำให้เกิด ภาวะคุกคามต่อการเสียชีวิต ยกตัวอย่างเช่นการที่มีกระดูกขาหัก การสัมผัสแก๊สมัสตาร์ด 40% ของร่างกายคือมีการระคายเคือง กลุ่มนี้นะคะควรจะมีภาวะดังต่อไปนี้ครบทุกข้อคือกลุ่มนี้ยังมี peripheral pulse อยู่ ไม่มีปัญหาเรื่องภาวะหายใจลำบาก สามารถควบคุมเลือดออกได้แล้ว ผู้ป่วยสามารถทำตามคำสั่งได้ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ยังต้องการการรักษาอยู่ จะแยกกับกลุ่มที่เป็นมินิมอลหรือว่าบาดเจ็บเล็กน้อยก็คือว่ากลุ่มมินิมอลเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีอาการอย่างอื่นเนี่ยคล้ายกันหมดเลย คือมีชีพจรอยู่ ภาวะไม่มีภาวะหายใจลำบาก ควบคุมเลือดออกได้แล้วทำตามสั่งได้แล้วเหมือนกัน แต่เป็นกลุ่มที่บาดเจ็บเล็กน้อยกว่า อย่างยกตัวอย่างเช่น มี ต้องการการดูแลเล็กน้อย หรือว่าแทบจะไม่ต้องได้รับการดูแลเลย เช่น มีบาดแผลถลอก แผลฉีกขาดเล็กน้อย หรือว่าได้รับสารพิษ มีอาการระคายเคืองไม่มาก กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ เรียกว่ารอได้เป็นกลุ่มสุดท้ายนั่นเองค่ะ นะคะ ก็เห็นว่าตรงนี้กลุ่มบาดเจ็บเล็กน้อย หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่บาดเจ็บเล็กน้อยก็คือรอได้ ถ้าเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยก็คืออยู่ในกลุ่มมินิมอลนั่นเอง หลังจากที่เราคัดกรองผู้ป่วยเสร็จแล้วต้องคำนึงอยู่เสมอว่าอาการมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วก็ทรัพยากรก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้กลุ่มที่เราคัดแยกไปแล้วเนี่ยการ ที่เราไป assess ซ้ำไปประเมินซ้ำเนี่ยก็จะสามารถช่วยแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทดลองทำ SALT Triage กันนะคะ เหตุการณ์สมมุติที่ให้เนี่ยก็คือเป็นเหตุการณ์ยิงกันที่สนามกีฬามีผู้บาดเจ็บหลายคน เรากับเพื่อนเนี่ยเป็นทีมที่ไปถึงก่อนเป็นรถพยาบาลคันแรกที่ไปถึง เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยพบว่ามีผู้บาดเจ็บที่เห็นอยู่เนี่ย8ราย สถานการณ์ปลอดภัยแล้ว scene safe นะคะ แล้วเราก็เรียกขอกำลังเสริมแล้ว เราจะทำอะไรต่อเป็นลำดับแรกคะ ลำดับแรกที่เราจะทำก็คือ กลุ่มแรกที่เราจะทำก็คือเราจะทำการ global sorting ก็จะประกาศก่อน ว่า ใครเดินได้ ใครต้องการความช่วยเหลือ ถ้าเดินได้ให้เดินไป ตามจุดที่เรากำหนดไว้นะคะ แล้วก็ได้ผู้ป่วยที่เดินได้เดินออกไป2คน หลังจากนั้น เราก็จะประกาศต่อค่ะ เราก็จะประกาศว่า ใครต้องการความช่วยเหลือให้โบกมือ ใช่ไหมคะ เราก็จะมองหาว่ามีใครโบกมือบ้าง เราก็เห็นว่ามีคนผู้ป่วยอยู่3คนโบกมืออยู่ กลุ่มนี้ยังไงคะ เราเข้าไปเลยไหม ยังไม่เข้านะคะ เราเข้าไปกลุ่มที่ไม่โบกมือ คือมีกลุ่มที่นิ่งอยู่ กลุ่มที่นิ่งอยู่3คนนี่แหละค่ะ เราจะรีบเข้าไปดูอาการกลุ่มที่นิ่งก่อนนะคะ หลังจากที่เราเข้าไปดูแล้วเนี่ย กลุ่มที่ไม่เคลื่อนไหวไม่ตอบสนองแล้วเนี่ย ก็จะ คนแรกเป็นผู้ชายอายุ 29 ปี มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่อกซ้าย เห็นอยู่ว่าหายใจติดขัด ยังมีชีพจรอยู่ กลุ่มนี้ ไงคะ หายใจอยู่ มีชีพจรที่ข้อมือ ดูหายใจผิดปกติ แปลว่าเป็น immediate ถูกต้องค่ะ เป็นผู้ป่วยที่ได้รับเป็น immediate ต่อมาเป็นเด็กหญิงอายุ 8 ปี ถูกยิงที่ทะลุที่ศีรษะ เห็นเนื้อสมองออกมา หายใจช้า 4 ครั้งต่อนาที ยังมีชีพจร กลุ่มนี้เป็นยังไงคะ กลุ่มนี้ยังหายใจอยู่ ก็คือยังไม่ตาย ใช่ไหมคะ พอยังไม่ตายปุ๊บ ก็แปลว่าก็มาดูว่าคนไข้อาการ อันนี้คืออาการหนัก อาการหนักแล้วมีโอกาสรอดสูงไหม ถ้ามีโอกาสรอดสูงก็เป็น immediate แต่คนนี้ถูกยิงทะลุศีรษะเห็นเนื้อสมองออกมาขนาดนี้ ถึงจะช่วยเต็มที่ก็โอกาสรอด ต่ำก็เป็น expectant นะคะ รายที่3นะคะ เป็นชายอายุ 50 ปี มีบาดแผลถูกยิงหลายตำแหน่งด้วยกัน เข้าที่ท้อง เข้าที่อก ที่แขนที่ขา ไม่ขยับ ไม่หายใจ ช่วยหายใจแล้วก็ยังไม่หายใจ กลุ่มนี้เป็น เสียชีวิตค่ะ ถูกต้องค่ะ หลังจากที่เราประเมินกลุ่มที่แน่นิ่งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะไปดูกลุ่มที่จะได้รับการประเมินเป็นกลุ่มที่2 ก็คือกลุ่มที่เขาโบกมือได้ใช่ไหมคะ กลุ่มที่เดินไม่ได้แต่โบกมือได้ ก็จะมี3คนด้วยกัน คนแรกเป็นเด็กชายอายุ 14 ปี ถูกยิงเข้าที่แขนขวา แล้วก็มีเลือดออกมามาก ค่ะ ถ้าเกิดอย่างเห็นกรณีแบบนี้ เราก็มีความจำเป็นต้องทำ life saving procedure ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำการรัดบาดแผล หลังจากที่รัดบาดแผลแล้วเลือดหยุดได้ ชีพจรชัดดี ก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม delay ค่ะ นะคะ หลังจากที่เราทำ life saving procedure แล้วก็ ถือว่า คนไข้เนี่ยดูอาการคงที่มากขึ้นก็เป็นกลุ่ม delay ได้ ต่อมามีเป็นผู้ชายอายุ 65 ปี บ่นแน่นหน้าอกเหงื่อแตก หายใจลำบาก ไม่เห็นแผลถูกยิงชัดเจน อย่าลืมนะคะว่าในกรณีทั่วไปแม้ว่าเราจะเป็นกรณีอุบัติภัยหมู่ก็ตาม แต่บางทีก็จะเป็น โรคคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับ จากเหตุการณ์นั้นๆ แต่อาจจะเป็นโรคของทาง medical condition เนี่ยมาปนได้อยู่เสมอ กลุ่มนี้ดูแล้วเราสงสัยว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ มีปัญหาเรื่องการหายใจ ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนก็เป็น immediate นะคะ รายที่3นะคะ เป็นผู้หญิงอายุ 22 ปี ถูกยิงเข้าที่ขาขวา มีเลือดออกเล็กน้อย คลำชีพจรที่ข้อมือได้ กลุ่มนี้ก็เป็นต้องคือไม่ใช่ดูอาการค่อนข้างคงที่ แต่ว่า ต้องได้รับการดูแลรักษาใช่ไหมคะ ก็น่าจะเป็น delay นะคะ กลุ่มที่เดินได้ เป็นผู้ชายอายุ 29 ปี มีบาดแผลถลอกหายใจปกติ ชีพจรปกติ กลุ่มนี้คือรักษาช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร หรือว่าแทบได้ต้องการการดูแลรักษาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็เป็นมินิมอล ชายอายุ 37 ปี ถูกยิงที่มือซ้าย แผลเปิดเห็นกระดูกแตกแล้วกล้ามเนื้อ คลำชีพจรที่ข้อมือได้ กลุ่มคนนี้เนี่ยถึงจะเดินได้ แต่ว่าอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องการความช่วยเหลือก็คือรุนแรงกว่าแบบแผลถลอกอย่างรายแรกอยู่แล้ว กลุ่มนี้ก็เรียกว่าเป็นกลุ่ม delay ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าบางทีเนี่ยในเหตุการณ์จริงก็อาจจะมีความซับซ้อนมากกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะพบ แม่ที่มีลูกเล็กๆอยู่เนี่ยเด็กอาจจะอาการไม่ดี แต่ว่าแม่อุ้มออกมาในกลุ่มที่เดินได้ เพื่อออกมาต้องการความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เดินได้เองเนี่ยเราอาจจะพบคนไข้ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาการเล็กน้อยนะคะ หรือบางทีอาจจะไปเจอคนไข้กลุ่มอาการหนักในกลุ่มเดินที่เดินออกมาก็ได้เช่นกัน ในทางกลับกันเราก็อาจจะเจอคนไข้ผู้ป่วยที่อาการปกติแต่ไม่ยอมลุกเดินออกมา ยกตัวอย่างเช่น สามีหรือภรรยาได้รับบาดเจ็บเดินไม่ไหว แน่นอนว่าเขาจะไม่ทิ้ง สามีหรือภรรยาเขาแล้วเดินออกไปในกลุ่มที่เดินได้แน่ๆนะคะเขาก็จะอยู่ตรงนั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในชีวิตจริงก็จะมีความซับซ้อนบางอย่างเกิดขึ้นได้ ก็เป็นข้อควร ระวังข้อควรนึกถึงด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะรถพยาบาลอีกคันที่เราขอความช่วยเหลือก็มาถึงแล้ว สิ่งที่ใครที่ควรจะเคลื่อนย้ายก่อนนะคะ กลุ่มที่จะได้รับการเคลื่อนย้ายก่อนก็คือกลุ่ม immediate นะคะ ก็จะได้รับการเคลื่อนย้ายออกไป หลังจากนั้นสิ่งที่เราควรจะทำต่อเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งเขาก็ดูแลผู้ป่วยอยู่ หลังจากนั้นเราควรจะทำอะไรต่อคะ เราเป็นเจ้าหน้าที่ triage แล้วก็จะทำการ reassess ค่ะ ประเมินผู้ป่วยซ้ำนะคะ อย่าลืมว่าสถานการณ์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ผู้ป่วยก็มีอาการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเช่นกันนะคะ โดยสรุปนะคะ SALT Triage เองเนี่ยก็แบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆด้วยกันก็คือ global sorting หรือว่าการคัดแยกคร่าวๆที่เราใช้เสียงนะคะ แล้วก็ทำให้คัดแยกผู้ป่วยออกเป็น 3 กลุ่ม ต่อมาก็คือการทำ individual assessment คือเป็นการ ทำหัตถการช่วยชีวิต แล้วก็การแบ่งประเภท ซึ่งจะแบ่งผู้ป่วยออกมาได้เป็น 5 กลุ่ม คือเสียชีวิต คาดว่าจะเสียชีวิต ฉุกเฉิน รอได้ แล้วก็กลุ่มบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ ถ้ามี คำถามหรือว่าต้องการ ติดต่อเนี่ยนะคะ ก็สามารถส่งไปได้ตาม รายละเอียดที่ให้ไว้ทางนี้นะคะรวมถึงว่าสามารถเข้าไปทำ pre-test แล้วก็ post-test ได้ค่ะ หวังว่าสไลด์นี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยให้เข้าใจ SALT Triage มากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณดร. Brook Lerner อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อนุญาตให้ใช้สื่อการสอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ